สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Heng’205 นะครับ วันนี้เฮงก็จะมาพาเพื่อนๆทุกคนไปเรียนรู้วิธีการทำ portfolio และก็เทคนิคในการทำ portfolio นะครับ โดยใช้ต้นแบบก็คือ portfolio ของเฮงเองนะครับ โดยเฮงติดรอบที่ 1 รอบ portfolio โครงการเด็กดีมีที่เรียนคณะแพทยศาสตร์สาขาฉุกเฉินการแพทย์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ วันนี้เฮงก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูองค์ประกอบภายใน portfolio แล้วก็เทคนิคการทำ portfolio ให้ออกมาสวยงามมัดใจกรรมการนะครับ จะมีวิธีการทำแล้วก็เทคนิคยังไงก็ไปดูกันเลยครับ
ครับผมสำหรับ portfolio ของโครงการเด็กดีมีที่เรียนมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ทางโครงการได้กำหนดว่าจะต้องมีเนื้อหาทั้งหมด 10 หน้า โดยไม่รวมหน้าปกนะครับ ตามความเข้าใจของเฮงหน้าปกก็จะคือหน้าปกที่เป็นด้านหน้าแล้วก็ปกหลังนะครับ โดยหน้าปกมีส่วนสำคัญที่สุดนั่นก็คือรูปของเรานั่นเองครับ โดยรูปนี้จะสื่อถึงตัวตนความต้องการเข้าในคณะนี้สาขานี้ ถ้าหากรูปไม่สื่อนะครับ แนะนำให้ใส่เป็นชื่อคณะ แล้วก็ชื่อมหาวิทยาลัย ถ้าหากมีโครงการที่เราสมัครให้แนะนำว่าใส่ชื่อโครงการไปด้วยครับ โดยเนื้อหาทั้งหมดนะครับ แนะนำให้ทำเป็นภาษาไทยครับผม ทำไมต้องทำเป็นภาษาไทยก็เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เข้าคณะที่เป็นคณะอินเตอร์ กรรมการจะไม่เสียเวลามานั่งสะกดชื่อนะครับ เช่นชื่อเฮงถ้าเฮงเขียนไปอย่างนี้ กรรมการก็ต้องมานั่งสะกดอีกว่าคนนี้ชื่ออะไร ถ้าเขาสะกดผิดอีกเราอาจจะเสียสิทธิ์ไปเลยก็ได้นะครับ และหน้าปกก็ถามว่าตาโรงเรียนจำเป็นต้องใส่ไหม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบของแต่ละคนเลยนะครับ เฮงคิดว่าถ้าเฮงไม่ใส่อันนี้เนี่ยมันจะเป็นสีเขียวมากเกินไป เฮงก็เลยเอาสีตาโรงเรียนมาตัดนะครับ หน้านี้ก็มีแนะนำประมาณนี้นะครับ หน้าที่2นะครับจะเป็นหน้าคำนำ หน้าคำนำปกติตามที่เฮงเห็นก็จะเห็นเขียนกันประมาณว่าขอขอบคุณคนนั้นคนนี้คนนู้นนะครับ เฮงมีความรู้สึกว่าคำนำเนี่ยมันก็เหมือนกับการสื่อถึงความต้องการอีกอย่างหนึ่งที่ว่าเราต้องการที่จะเข้าศึกษาในคณะนี้สาขานี้นะครับ เฮงก็เลยแต่งเป็นเรียงความขึ้นมา1บทเลยนะครับ ก็แสดงให้เห็นถึงความต้องการที่อยากจะเข้ามาศึกษาในคณะนี้สาขานี้ แต่ว่าเฮงก็มีจุดผิดอยู่ในคำนำ เฮงไม่อยากให้อภัยตัวเองเลย เฮงไม่รู้จักอาชีพนี้ดีพอ เฮงคิดว่าเรียนจบแล้วเป็นหมอ เฮงก็เลยเขียนไว้ว่าอาชีพแพทย์นะครับ ตามจริงแล้วสาขาฉุกเฉินการแพทย์จบไปแล้วจะไปเป็นนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ไม่ได้เป็นแพทย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำนำนะครับ ที่เฮงแต่งเป็นเรียงความก็คือแต่งออกมาเองเลยไม่ได้เอามาจากที่ไหนเลยนะครับ หน้าต่อไปจะเป็นหน้าประวัติส่วนตัวครับผม ประวัติส่วนตัวก็ถ้าเราใส่เป็นชื่อภาษาอังกฤษ เราต้องมีชื่อภาษาไทยรองด้วยนะครับ เดี๋ยวกรรมการจะสะกดผิดครับผม ประวัติส่วนตัวนี้เราสามารถเอาประวัติการศึกษามารวบไว้ในหนึ่งหน้าได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าเป็นเด็กกิจกรรมมีกิจกรรมมากกลัวหน้าไม่พอ แล้วก็อยากเพิ่มหน้าหนึ่งหน้าสำหรับหน้ากิจกรรมนะครับ โดยประวัติส่วนตัวก็คร่าวๆต้องมีชื่อเล่น วันเกิด สถานที่เกิดไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ หมู่โลหิตก็ใส่ไปก็ได้ครับ เชื้อชาติ สัญชาติ ศาสนา ปกติพวกนี้เขาจะถามในใบสมัครอยู่แล้ว แต่เราสามารถใส่เข้าไปได้เลยครับ มีข้อมูลที่อยู่ ข้อมูลของครอบครัว แล้วก็ครอบครัวของน้องสาวจำเป็นไหมก็ เฮงเขียนไปเพราะว่าเดี๋ยวกรรมการถาม แต่ว่าก็คือกรรมการไม่ได้ถามเขาอาจจะอ่านพอร์ตแล้วเห็นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นจิปาถะคติประจำใจ ความสามารถพิเศษ แล้วก็ความสนใจนะครับ ส่วนประวัติการศึกษาเราต้องเอามาตั้งแต่อนุบาล ประถม แล้วก็มัธยม ถ้ามีเกรดก็แนะนำให้ใส่เกรดเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อ อันนี้ก็คือฟรีสไตล์เลยว่าเราอยากใส่อะไรไปบ้าง เฮงก็มีใส่ Facebook เบอร์โทร Line IG แล้วก็ Gmail นะครับ ทุกหน้าก็จะมีกิมมิคเล็กๆที่เฮงใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับ ความตั้งใจแล้วก็ความหวังความเป้าหมายสูงสุดในการประกอบอาชีพนะครับ เปิดมาหน้าต่อไปเพื่อนๆก็สงสัยทำไมมีเหมือนเรียงความอีกหนึ่งหน้า ใช่แล้วครับ เฮงทำเรียงความไปทั้งหมด 2 บทใน portfolio เล่มนี้ครับ หน้าคำนำก็จะเป็นพอร์ต เป็น เรียงความ 1 บทที่ต้องการแสดงให้เห็นถึงความต้องการของเฮงที่อยากจะเข้าศึกษาในคณะนี้นะครับ หน้านี้ก็เหมือนกันเลยครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนเรียงความแต่งขึ้นมาอีก 1 บท ให้เห็นถึงความต้องการอีก ก็คือแบบผมอยากเรียนที่คณะนี้สาขานี้จริงๆนะครับ เลือกผมเถอะ ยังไงคุณก็ต้องเลือกผมทำนองนี้เลย อันนี้เพื่อนๆสามารถ stop แล้วก็หยุดอ่านได้นะครับ ตั้งแต่ หน้านี้นะครับ จะเป็นหน้ากิจกรรมทั้งหมด โดยกิจกรรมเฮงขอแนะนำให้แยกเป็น หมวดหมู่เป็นประเภทนะครับ เช่นจิตอาสา ภาวะความเป็นผู้นำ แล้วก็กิจกรรมต่างๆเนี่ยเราแยกเป็นหมวดหมู่ให้ชัดเจนเลย อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมจิตอาสานะครับ เราก็ถ้าเป็นกิจกรรมแนะนำให้ใส่อะไรที่มันเห็นชื่อเราชัดๆอะไรทำนองนี้นะครับ อันนี้เห็นไหมมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เฮงก็เลยสแกนแล้วก็ทำให้ใหญ่ขึ้นก็เห็นชื่อ ถ้าหากไม่มีเป็นเกียรติบัตรเราจะใส่เป็นรูปนี่นะครับ ต้องเห็นหน้าเราเนี่ย ต้องเห็นหน้าเราให้มันชัดๆนิดนึง หน้าต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นการฝึกประสบการณ์ อันนี้ก็จะถือเป็นกิจกรรมเด่นๆที่ภูมิใจเลย ถ้าเป็นเกียรติบัตรนี่นะครับ แนะนำให้สแกนแล้วก็ให้เห็นไฟล์ เห็นชื่อของเราให้ชัดๆนะครับ แล้วใน กิจกรรมเนี่ยเราก็สามารถอธิบายได้สั้นๆ หรือใครอยากอธิบายยาวๆก็ได้ แต่ว่าอันนี้ให้อยากประหยัดพื้นที่ใส่รูปเยอะๆนะครับ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมภาวะความเป็นผู้นำครับผม นี่เห็นไหมถ้าเป็นเกียรติบัตรเฮงจะให้เห็นชื่อเฮงชัดๆเลย รูปพวกนี้จะเห็นหน้าเราหรือไม่เห็นก็ไม่เป็นไรแล้ว เพราะเรามีเกียรติบัตรนะครับ แต่ถ้าเห็นหน้าเราอย่างนี้ก็จะโอเค รูปพวกนี้เนี่ยเฮงเป็นคนถ่ายหมดเลย ก็เลยจะไม่มีรูปเฮงนะครับ ส่วนรูปรอดอก็จะมีประปราย ก็คือมันเล็กมากนะทุกคน อาจจะมองเห็นหรือไม่เห็นเราก็ไม่รู้ แต่ว่าเกียรติบัตรต้องชัด ต่อไปจะเป็นพิธีกรครับ ด้านพิธีกร ก็คือบอกย้ำเลยก็คือชื่อคุณต้องชัด อันนี้ก็พอเห็นหน้าบ้างก็ เห็นเกือบทุกรูป ถึงเห็นหรือไม่เห็นยังไงเกียรติบัตรต้องชัดไว้ก่อนครับ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ ต่อไปเป็นค่ายครับผม ค่าย อันไหนที่มัน เราภูมิใจหรือว่าเรา รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วม แล้วก็เกี่ยวข้องกับสาขาเราสามารถใส่ได้เลยนะครับ โดยเกียรติบัตรแล้วก็กิจกรรมพวกนี้เป็น เกียรติบัตรแล้วก็กิจกรรมที่เกี่ยวกับสาขาวิทย์สุขภาพนะครับ ก็คือเกี่ยวกับทางด้านการแพทย์หมดเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นหน้ากิจกรรมรวมนะครับ เพราะว่ากิจกรรมเฮงเหลือเยอะแล้วเฮงก็เสียดายที่ตัวเองได้เข้าร่วมกิจกรรมเยอะแต่ว่าไม่พอใส่ใน 10 หน้านะครับ ก็เลยบีบอัดมาไว้ใน 2 หน้าสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆสามารถสต็อปดูได้นะครับ โดยเรียงจากอะไรก็ เรียงจากลำดับความภาคภูมิใจก็ได้ แล้วก็เรียงจากวันเดือนปีก็ได้ครับ อันนี้ฟรีสไตล์เลยไม่มีถูกผิดนะครับ จะมาจบที่หน้าสุดท้ายเป็นหน้า ปกหลังนั่นเอง เพื่อนๆอาจจะสงสัยเกียรติบัตรนี้ทำไมมี QR code ใช่แล้วครับ เกียรติบัตรกับกิจกรรมเฮงยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เฮงก็เลยบีบอัดใส่ QR code ให้กรรมการสแกน เขาจะสแกนดูหรือไม่สแกนดูก็ไม่รู้นะครับ ก็ใส่ไปดีกว่าเผื่อให้มันมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับ ก็สำหรับการแนะนำพอร์ตก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ